มามาหยุดงานมาดิกินไต้ตึกนี่เปิดหัวก่อนเปิดหัวรับรถโอ้ยมาต้องจวดก่อนพี่น้องวาซันวาซี่ไปโบว์ไปโบว์ไปเลยมาจวดจวดพี่น้องคำแรกแห่งมันก่อนเปิดหัวอตอนทั้ง u t ทู e เนี่ยนี่เปิดปโอ้ย โคตตักเน้นสดบึมๆบาจุ้จหมักมาฮะขอคุยกูบแก่วขอกบซัมบีได้สบายดีพี่น้องไหวิดสุขุสุขคนสมองสมบัมาจุจุดจัดจัดมานิโอ้ย เจลเพียคน้นคุ้ม,ม,มปากกาปากแกมซอยจูค้าเคียมมาหนิบอกเลยสอง,สองคูณสองมีพักกระเดาแน่ะมาหนิประกาศคอสเชนเคยมามหยุดงานมาหนิกินไต้ตึกนี่เปิดหัวก่อนเปิดหัวรับรถโอ้ยมาต้องจวดคอนพี่น้องวาสันวาซี่เตมบอ๊ไตมโบโุ๊บไปเลย ลมดีๆเลยมาจุดจุดไปต้องคำแรกแห่งมันก่อนเปิดหัวฮาร์ดขวดเมกหนาวแตกเยอะแล้วโอ้โหมันเด้อมันเด้อทางขาทางหลังก็ได้นะนี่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 ตอนทางยนะูทูบแน่นี่เปิดโอ้ยโคตรตั๊กเน้น sốt bùm bùm không chú <laughs> mặc mà ha, có khu gặp treo, không có ตัลเลย้รับเซฟแซฟเขาเหรออาจจะหัวก,วกล้้วไหมเจีออวนะเพียบคบบพอขอก็เดาตึ้ม

ลมดีดีไปเนี่ยคือคือคนจะตกหิวข้าวไปแล้วตื่นมาประมาณเที่ยงพาออกไปตลาดเลยของมกักยังไม่รองพริกลุกลูกโดดแล้วนี่ สต่ไลเดินแปลงแจ้วเพชรน,นละ่ะเปลี่ยนบรรยากาศหลังจากอยู่ห้องดนเติมเอออันวานโทรัพย์ตัวว่ดชายเป็นวิดีโอวันนี้เต็ม Ta trâu ta lái Đúng không? Trốn sọt đánh mình đấy tiếp tục Hai phía cái bột mình Phải hiếp rốt Thôi sắp cả hình mất Chuột chuột luôn không? khó ừ. mình hưm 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 dạng hậu khen không xin bạt bảy năm đấy ต้นเต้อวันยุเดเลยจับแต่บ้านเขาจะลวกเลยอันนี้พ้ากระดาวเออคุ้นมากหมักบีบไหมกันยังไม่ได้ลวกสองจุ mọi người tao hành mong bạn là hậu hành na lại mình chỉ nhầm nha tập lên trên đây cái đấy sổ cuốn sổ sơ เปิดห okay hmm, hmm. ัวไหมเปิดห so, okay, oh. ัวไหมรอบนี้เอากลางๆเฮ้นหรือแก้เขาโอ้บวกลางแล้วปะเนี่ยมันื่อยนักนะคนบอกกินมันได้กินเนาะมาจุด ตืมองไรจุดจุดตืม <laughs> <ะ>กินเปรเียวว่ารเรียวจุดจวดจุด <laughs> ลูกโดดในคอพักนะเพราะว่า treo lấy nước gặp hết à ta đen đó ừ, mặc mà đạo, on on treo สองแซวขึ้นแล้วสองเป็กนี่ก็เอาเรื่องเต็มแล้วของในมักกินอะไรกับบเบื่อ เปลี่ยนบรรยากาศลงมาอยู่ล่างพี่น้องเลยหลังจากเขาอยู่ห้องแอร์ไัดไลสิละเห็ดคิดไปน้ำแล้วก็เห็ดงานไปน้ำงานประจำหัวแถวผมมีงานประจำ,ห,จำห้องก็ชิบมีงเงินใส่ห้องไปบางเอาเงินหนึ่ง nằm phía mạng em đi vào đây đây mà cái bộ này mà nó ตับวันวันลมผัดเย็นเย็นมาหนิอารมณ์มาเร็วไหมนี่ปกติเห็ดงานเนี่ยแทบไม,ม่มีลมเนาะ chân hèn chân tắp hèn ừ